ต้มยำไก่หอมมากนะคะ อาหารฮาลาลก็มีนะคะเพื่อนๆ นี่พวกแกงมัสมั่น
Welcome on board Thai Airways. We are delighted to be your airline of choice. We are now ready.
อาริกาโตโกไซมัสสวัสดีค่ะเพื่อนๆ แหมเราเริ่มเปิดคลิปกันที่สนามบินนาริตะประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือไปทานอาหารที่เล้าการบินไทยก็เดินเหนื่อยก็ไม่ได้คุยอะไรกับเพื่อนๆเลย ถ่ายแต่บรรยากาศมาให้ชมนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงกว่าเนาะ แล้วก็ <laughs> แหมกินกำลังอร่อย อ่าตอนนี้ก็ประมาณเอ่อเจ็ดโมงแล้วล่ะค่ะ เวลาญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเร็วกว่าประเทศไทย สอง ชั่วโมง ตอนนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ใครที่จะเข้ามาที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย นอกจากเขาจะกรอกแบบฟอร์มอ่าใบผ่านตมแล้วนะ ที่เขาจะแจกบนเครื่อง แล้วก็สามารถทำ Visit Japan ได้ก็คือมันจะให้ คิว อาร์ code มา แล้วก็มาสแกนตรงนี้ได้เลย ก็เร็วดีเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะ ก็รับกระเป๋าเสร็จนะ ไปกินหาอะไรอร่อยๆกินมื้อแรกในประเทศญี่ปุ่น ฝากกดติดตามกันต่อเลยนะจ๊ะ ทริปนี้เราก็เช่ารถขับกันนะคะ โตโยต้าเลยนะคะ ก็ต้องมาที่ Visitor Service Center ด้านในเนี้ย จะมีทั้งศูนย์รถเช่า แล้วก็มีทั้งเครือข่ายโทรศัพท์มือถือของญี่ปุ่นนะคะ เพื่อนๆก็เข้ามาในนี้ได้เลย เดี๋ยวรอสมาชิกอีก flight หนึ่งบินมาก่อน เพราะว่าเขาบิน ZIP Air มาคนละ flight กับปูนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้โทรมาคือบอกว่ากระเป๋าหายนะคะ ก็เลยแบบอืมเกิดเรื่องตั้งแต่วันแรกเลยจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเราก็จะมารับรถก่อนนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเราก็มาดูเคาน์เตอร์ว่าเราอะเช่าไว้กับบริษัทอะไรของปูเช่าเป็น Toyota Rent a Car นะคะในทริปนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะมันก็จะเป็นระบบคอมพิวเตอร์แบบนี้แหละ แล้วก็ยังไงต่อของเรามาเจ็ดคน
Register ก่อน อ่า อ่าเนี่ย number per people seven
อ่า seven Terminal one เนาะโอเค
เออเออ
มันจะมีทั้งหมดสอง terminal นะคะ
อ่า number ที่จองรหัสจอง
Next
เขาไล่ไล่ตัวอักษรเหมือนอันนั้นมันไม่ได้เหมือนแป้นพิมพ์
E อืม งงเลย อืม เดี๋ยวเราต้องไปทางซ้ายค่ะพี่มืด
มันมีชั้นหนึ่งชั้นสองนะ
ชั้นนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราไปตรง
คิว ticket ปึ๊บตั๋วก็จะออกมาปึ๊บ
ชานชาลาที่ยี่สิบ
อ๋อรถอยู่นู่น
ซ้ายสุด เขาจะให้เราอะนั่งรถบัสแล้วก็ไปบริษัทเขาอยู่ข้างๆ โอเค
อืม
เรียบร้อยไป เราก็ออกมาจาก terminal นะคะ เขาจะให้ตั๋วมาว่าเราเนี่ย จะต้องมารอที่เสายี่สิบค่ะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวรอรถมารับเพิ่มนะคะ คันนี้มันเต็มแล้ว ขายดีไง เดี๋ยวเราไปรับรถด้วยกันนะคะ ตอนนี้เราก็ขึ้นบนรถเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปรับรถกันนะคะเพื่อนๆนี่ตอนนี้เราก็อยู่ที่ออฟฟิศแล้วนะคะ ก็เขาก็จะให้กระดาษเรามากรอกแบบฟอร์มนะคะเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่จุดที่พักรถนะคะ แหมกว่าจะมีจุดพักรถก็ขับมาประมาณหนึ่งชั่วโมงได้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามากินราเมงกันที่นี่ดีกว่า กว่าเราจะสั่งได้นะคะ หมดไปอีกหนึ่งชั่วโมง ก็จะ <laughs> เพราะว่ากำลังวุ่นวีวุ่นวายอยู่กับ อ่า ตู้ ตู้ในการกดสั่งราเมง
สี่สิบ ของหนูสี่สิบเหมือนกันเลยของเราเหมือนกัน
อ๋อ นี่เบอร์สี่สิบ อืม
เหมือนกัน
นี่นะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ตั๋วมาให้เขาค่ะ
鳥白湯ラーメンです。
ไอ
ビーよんじゅうろく。
ตอนนี้เราออกมาถึงไหนแล้วคะเนี่ย
โหไกลเลย
รู้สึกเหมือนยังไม่พ้นรังสิตไงไม่รู้
อาหารของประเทศจีนน่าอร่อยเนาะ
อืม
กินแบบโอ้โห
ใช่โอเค
แต่จีนกินแบบอื้อหือ
แต่จริงๆก็อยากอันนี้อันนี้น้ำซุปเป็นน้ำซุปอะไรอ่ะเฮ้ยอันนี้เขาเรียกเส้นอะไรอ่ะเออเส้นดูดีอ่ะ
ชิมเนี่ย ชิมมาอร่อยตอนนี้เริ่มสวยแล้วค่ะ ภูเขาล้อมรอบเลย แล้วกำลังไปที่จังหวัด Fukushima กันนะคะเพื่อนๆ อ่านี่เราก็ถึงวัดไดโชจิกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูบรรยากาศภายในแล้วก็มาทำบุญด้วยกันค่ะ เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยคือจะให้พรขอพรสิ่งใดก็คือสำเร็จ อ่า สมหวังสมหวัง แต่ว่าอันเนี้ยคือเหมือนกับที่ <laughs> เพื่อนๆว่าเหมือนอะไร <laughs> นะคะ มาที่วัดประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เราจะต้องล้างมือให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ชำระล้างก่อนที่จะเข้าไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านในค่ะ อ่า โอ้สวยงามมาก ด้านในก็คือมีสิ่งเอ่อเก่าแก่โบราณนะคะไม้ไม้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ สวยสุดๆเลยค่ะโอ้ยหิมะแบบท่วมๆเลยค่ะเพื่อนๆอืมที่นี่ก็จะต้องแบบ วัดสวยงามของเมือง Fukushima ค่ะเพื่อนๆ เขาก็จะทาสีแดงแล้วแบบช่วงนี้คือมีหิมะตกไง ก็คือตัดกับสีขาวเนี่ยสวยแจ่มเลยค่ะ แล้วก็มีเสียงน้ำตกด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่ค่ะด้านหลังวัดเนี่ยก็จะมีน้ำตก ก็สูงเหมือนกันนะ อืม แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นบ่อ วันแรกก็คือช้อปปิ้งเสบียงนะคะ ที่จะเอาไปปาร์ตี้ในบ้านนะคะเพื่อนๆก็เป็นเมนูชาบูกันแล้วกัน ที่ญี่ปุ่นนะคะเขาก็จะพอเราจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะให้เราเนี่ยจัดเองใส่ลงใส่ลังอะไรพวกนี้เออเอ
ไม่เป็นด้วยใช่ไหม
ฮะใช่ หมดละเหลือแค่นี้แหละพี่
และนี่ก็คือบ้านคืนแรกของพวกเราค่ะ ปูจองผ่าน Airbnb นะคะ ก็อยู่ที่จังหวัด Fukushima แต่ว่าเรื่องบางอย่างเราก็ได้มาสัมผัสที่ญี่ปุ่นครั้งแรกก็คือ ปูเจอกับแผ่นดินไหวสองครั้งค่ะเพื่อนๆแบบเออกำลังนั่งทำงานในตอนคืนอยู่นะก็แบบบ้านสั่นๆน่ะ ก็เฮ้ยอะไรเนี่ยหรือว่าคุณลุงเจ้าของบ้านเขาเดินอยู่ข้างบนขาไม่ค่อยดีไงบ้านสั่นหรือเปล่าแต่มันก็ไม่มีเสียงไม้เท้าของคุณลุงไงคะเพื่อนๆแล้วก็เพื่อนของปูก็บอกว่าใช่ๆมันคือแผ่นดินไหวและนี่คือบ้านของคุณลุงค่ะคุณลุงเจ้าของบ้านกับคุณยายเนี่ยจะนอนอยู่ด้านบนส่วนพวกเราเนี่ยเช่าเป็นชั้นล่างทั้งหมดนะคะก็จะมีสามห้องนอนค่ะ และเราก็ซื้อพวกเสบียงอาหารวัตถุดิบมาจากซูเปอร์ใช่ไหมกะจะทำชาบูกิน แต่ปรากฏว่าคุณป้าเขาก็บอกว่าโอ้ที่นี่ทำไม่ได้นะ เพราะว่ามันจะมันนู่นนี่นั่น ไปร้านอาหารของคุณลุงไหมอยู่ข้างๆแค่สี่ร้อยเมตรนะ เดี๋ยวจะให้พนักงานเนี่ยจัดการให้เอาวัตถุดิบมาเลยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเรามากันที่ร้านอาหารของคุณลุงใกล้ๆบ้านค่ะ เขาทำให้เราฟรีหมดเลยค่ะเพื่อนๆทั้งวัตถุดิบเอยอะไรเอยที่เขาจะต้องใช้ต่างหากเนี่ยเขาก็ไม่คิดเงินเราเลยนะคะ ก็ใจดีมากๆ ปูก็เลยทิปให้กับพนักงานไปค่ะ
เรา พักบ้านของคุณลุงนะคะทีนี้เราจะเตรียมครัวกันแต่ว่า
อืม นั่นแหละเทให้เยอะนะ เทเยอะนะ
คุณลุงคุณป้าก็มาบอกว่าโอ้บ้าน
เค็มและเปรี้ยวอ่ะ
บ้านไม่สะดวกในการทำ ในการทำอาหาร อ่า มาที่ร้านอาหารดีกว่า อยู่ใกล้ๆเองประมาณสาม อ่า ห้าร้อยเมตรนะคะ ลุงเขาก็มารับ เอารถตู้มารับเลยเรียบร้อยนะคะ
เขาใส่ปูแบบใส่ถ้วยให้ปูไง
แล้วก็เนี่ย
พี่ใส่ถ้วยผิดนะ
เขาบอกจะเอากินอะไรจะกินเมนูอะไรเดี๋ยวให้พนักงานเขาอะทำให้เตรียมให้นะคะ
ไม่ใส่ถ้วยนี้ นี่ถ้วยแบบนี้ต้องใส่ถ้วยแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำซุปใส่
เนี่ยลุงเขาก็มาช่วยตลอดเวลาเลยค่ะเพื่อน
Thank you.
ๆ แล้วก็แบบสูตรเขาก็คือ
เทเองก็ได้
น้ำยังไม่เดือดก็ใส่ผักใส่เห็ดอะไรอย่างงี้ไปเลยนะคะ แล้วคอยมายืนกำกับว่าจะต้องกินแบบนี้กินแบบนี้นะ เออ ประมาณนั้นค่ะ
Just wait.
นี่นะคะ อืมแล้วก็ใส่นิดหน่อยนึง
少し弱くしてよ、弱く、弱く。
แล้วก็มาจุ่มใช่ไหม
อืม
そうで、そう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 。
ลุงบอกกูไม่ไหวละ อืมกูต้อง
อ๋อโลโลโลหน่อย
สงสัยต้องมานั่งหัวโต๊ะแล้วแหละ
OK。
Good morning ค่ะ เมื่อคืนก็เหมือนกับมีแผ่นดินไหวสองรอบนะคะ เพื่อนๆบ้านสั่นเลยนะ ก็ห้องที่ปู่นอนนะคะ เป็นห้องแบบตกใจนิดนึงนะ เออ คือห้องแบบประมาณว่าไหว้บรรพบุรุษเขาอะค่ะ ก็ในตู้นะ เมื่อ เมื่อวาน เมื่อวานพี่เขาก็ไม่รู้ใช่ไหม ก็เหมือนกับแบบจะเปิดหาผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนูอะไรเงี้ย ไปเปิดโดนตู้แบบ เออ ป้าย ป้ายวิญญาณบรรพบุรุษตกใจเต็มเลยอยู่ในนี้ <laughs> ก็คือแบบนอนทีนี้ก็เลยโยกยกโต๊ะเลยค่ะ อันนี้คือเราจัดเก็บให้เขาเหมือนเดิมแล้วนะ อันเนี้ยเราก็โยกไปด้านล่างเนี่ยจะเป็นฮีตเตอร์ เราก็โยกไปเลยค่ะ แล้วเราก็มาปูที่นอนอะชิดกัน ชิดกันตรงนี้นะคะ ซาโอะลบเว เดี๋ยวนะ
มันมีอยู่ในเมืองอ่ะมัน
และนี่ก็คือบ้านบรรยากาศของคุณลุงค่ะ ซึ่งแบบใจดีอบอุ่นมากๆเลยเหมือนแบบเรามาเยี่ยมญาติยังไงอย่างนั้นนะคะ ทั้งห้องน้ำห้องครัวก็คือสะอาดสะอ้านหมดเลย แต่ว่าห้องครัวเนี่ยใช้งานไม่ได้นะคะ เราก็เลยอาหารเช้าเนี่ยจะไปกินกันที่แถวมินิมาร์ทค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องแต่งตัวห้องล้างหน้าแปรงฟันนะคะ ใครที่จะมาแถวย่าน Fukushima นะคะ ก็มาบ้าน Airbnb ของคุณตาคุณยายนี้ได้เลยค่ะ ใจดีมากๆเลยนะ อ่า นี่ค่ะ บ้านแกสวยนะ แบบโบราณโบราณนะคะเพื่อนๆ และหิมะเนี่ยคือแบบ หืม ช่วงนี้คือสวยฟูฟ่องมาก ศาลเจ้า เช้าวันนี้กำลังสละตะกับกระเป๋ากันใหม่นะคะ ลอง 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 ลองดูใหม่ค่ะว่าวิธีการไหนเนี่ยจะดีที่สุดนะคะเพื่อนๆ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะไปหาอะไรกินแถวซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็เดินทางเข้าสู่เมืองซาโอะค่ะ จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเที่ยวขึ้นกระเช้านะ ไปดู Snow Monster ปีศาจหิมะจ้า ฝากกดติดตามกันต่อเลยนะคะ
ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้า แล้วก็ฝากกดติดตามที่เพจ Miracle Tour Thailand Guide Poo ปูมีขายทัวร์จอยทั่วโลกนะคะ ลาไปแล้วค่ะ